มื้อนี้หล่าสิมาพาพี่น้องกินอาหารอีสานบ้านเฮา <laughs> แบบคักๆเลยป่นปลาจ้ะป่นปลาดุก พอดีได้ปลาดุกมาลุงไปตึกตึกแหจ้ะอยู่หนอง ได้ปลาดุกมาแล้วก็หล่าก็ไปเก็บดอกข่าจ้าพี่น้องกินเป็นบ่ไผกินเป็นเม้นมาบอกหล่านำแหน่เคยกินบ่ บางคนก็สิไปลวกซะก่อนเนาะจ้ะแต่ว่าหล่ามักกินสดๆนี่จ้ะอุ้ยงามคักดอกอ่อนๆจ้ะ ดอกข่าเผ็ดว่าซั่นเด้นี่จ้ะแต่ว่าหล่ามักกินสดจ้ะ ป่นปลาดุกปลาดุกน้อยป่นสองโตก็เลยเอามาป่นจ้ะคำใหญ่ๆเลย อืม มันสิหืนๆเผ็ดๆจ้ะนี่ ขึ้นดังเลย แต่เข้ากันปานหยังป่นปลากับอันนี้ สมัยตอนหล่าเป็นเด็กน้อยแหมจ้ะปลาจั่งซี้บ่มีโอกาสได้กินแบบย่างหรือปลาเผาเลย เพราะว่าเรือนย่าหล่าอยู่นำกันหลายคน ได้ปลามาก็สิมาป่นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องป่นมันจั่งสิอิ่มกันเนาะจ้ะคำข้าวจ้ำจ้ะบ่ได้คุ้ยคือหล่าเดะจ้ำเอาจ้ะย้านมันบ่อิ่มกัน ผักเกษตร เก็บเอาอยู่นี่ล่ะจ้ะอยู่เรือน ปลูกไว้แล้วก็ตัดตัดแล้วก็รดน้ำจ้ะมันก็สิแตกใหม่เรื่อยๆ โอ้แซ่บเด้อีพ่ออีแม่กินยามใดก็คิดฮอดอีพ่ออีแม่ บางคนเขาเจ้าก็สิลวกเพื่อลดความเผ็ดลงจ้ะ กินแบบนี้เลยล่ะมักรสชาตินี้จ้ะเผ็ดๆหืนๆนี่ล่ะ อืม แบบ ปีกล้วยจ้ะ ผักนำหมู่นี้ก็ของเจ้าของ ปลาก็อยู่นาบ่ได้ซื้อหยังจักอย่างเมนูมื้อนี้จ้ะนี่ล่ะอีสานบ้านเรา อยู่กินแบบง่ายๆจ้ะมีหยังก็กินไปจ้ะ กินแค่อิ่มแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินหยังก็อิ่มคือกัน ต้มปลาดุกใส่น้ำปลาแดกหัวมันหลากะจูบกินเบิดจ้ะเล็มหัวจ้ะมักแฮง ซิดน้ำปลาใส่จักหน่อยใส่หัวปลาดุก แซ่บหลาย ป่นปลานี่ล่ะใส่บักพริกจี้แม่จ้ะเอาบักพริกสด พอดีมีบักพริกอ่อนปลูกไว้จ้ะแล้วก็มาจี้ขั่วใส่กันกับหอมแดง แซ่บแฮง ใส่คักๆเบิ่งกันดูคำเนี่ย ผักเกษตรเก็บมาใส่ตู้เย็นไว้อยากซ้ำเบิด แต่ก็กินได้อยู่จ้ะ คุยคำใหญ่ๆเลยคำนี่ คำนี้ที่ใส่ภาพสองเลยจ้ะ ดอกคาอ่อนพี่น้อง คุยปนใส่จ้ะ อืม อื้อหือ แซ่บแฮง อืม เผ็ดเถอะเด้พี่น้อง แต่ว่าหลาเป็นคนกินเผ็ด อ๋อคุยใส่คำใหญ่ๆจ้ะ อื้อหือ มื้อนี้ลมเย็นแฮง ห่วยคุยไปคุยมาแป๊บเดียวเบิดเลยเด้พี่น้อง